พิธีอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นจากแม่น้ำโขงเพื่อนำไปประดิษฐานภายในวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร เป็นหนึ่งในพิธีการสำคัญ ในงานนมัสการพระธาตุพนม ซึ่งปีนี้มีชาวไทยและชาวลาวมาร่วมงานนับแสนคน หลังคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเปิดจุดผ่อนปรนชั่วคราวธาตุพนมเป็นจุดผ่อนปรนพิเศษเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ในช่วงวันที่ 26 มกราคมถึง 3 กุมภาพันธ์ เป็นการเชื่อมสัมพันธ์อันดีสองประเทศและกระตุ้นเศรษฐกิจสองฝั่งแม่น้ำโขง จุดผ่านแดนชั่วคราวจะเปิดตั้งแต่ 6 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกา ตลอด 9 วัน 9 คืน โดยบุคคลที่ได้รับอนุญาตจะต้องเป็นชาวไทยและชาวลาวเท่านั้น เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน เพื่อให้ชาวลาวได้ข้ามเข้ามาสักการะองค์พระธาตุพนม และชาวไทยข้ามไปสักการะพระธาตุศรีโคตบองและพระธาตุตูมพะวัง ซึ่งปีนี้คาดว่าจะมีชาวไทยและชาวลาวข้ามแดนมากกว่า 100,000 คน
มาทุกปีอยู่แล้ว ข้ามมาทุกปีอยู่แล้ว เพราะว่าอยู่ เมืองบ้านข้อยมันอยู่บ่ไกลนะ
คนเข้าบ้านมาเยอะบ่ครับ
เยอะค่ะ ส่วนมากก็มามือตลาดแล้วก็เอาเครื่องมาขายนำค่ะ เอาเครื่องมาขายอยู่พู้นนำ
เห็นบอกว่าปีนี้จะเป็นการผ่อนปรนถาวรชั่วคราวนะปีนี้มันจะดีบ่ครับมีคนลาวเข้ามาหลาย
ดีค่ะ <chuckles> ดีแฮ่งดีค่ะ สิได้มีรายได้ สิได้ข้ามมาขายเครื่องแล้วก็มาเที่ยวมาไหว้พระธาตุนำค่ะ
ขณะที่ฝ่ายปกครองยืนยันถึงความพร้อมอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวและป้องกันกลุ่มคนเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ โดยเฉพาะการจ่ายค่าเรือโดยสารซ้ำซ้อน และปล่อยทิ้งนักท่องเที่ยวจนไม่สามารถข้ามแดนได้ตามเวลาที่กำหนด ซึ่งปีนี้ได้หารือทุกฝ่ายทั้งฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองและตัวแทนประเทศลาวเพื่อวางกรอบการทำงานร่วมกัน
ปีที่ผ่านมาเราก็มีบทเรียนในเรื่องของการ จำหน่ายตั๋วเรื่องที่ การขึ้นราคาสินค้านะครับเรื่องผู้ที่แอบอ้างนะครับเพื่อที่จะนำพาให้พี่น้องประชาชนนี่ไปสู่จุดนั้นจุดนี้อำนวยความสะดวกโดยที่ไม่ใช่เจ้าที่ของรัฐเนี่ยอันนี้เราก็มีมาตรการป้องกันนะครับซึ่งเราก็ได้ประชุมผู้ประกอบการเรือนะครับแล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าพี่น้องประชาชนที่เดินทางมา เที่ยวงานนี่ที่ซื้อตั๋วเลยต้องสามารถใช้ได้ทั้งขาไปและขากลับไม่มีการซื้อบัตรซ้ำซ้อนนะครับไม่ซื้อซ้ำซ้อนอีกนะครับ
ส่วนพฤติกรรมการแสวงหาผลประโยชน์ในงานนมัสการองค์พระธาตุพนม เป็นระบบผูกขาดมานานจากกลุ่มทุนที่ใกล้ชิดวัด โดยจะเริ่มจากไปเช่าแผงค้า แล้วนำไปขายต่อในราคาที่สูงกว่าเดิม 5-10 เท่า รวมถึงบริหารจัดการสถานที่จอดรถ และดอกไม้ธูปเทียนที่อยู่ด้านนอกวัด ซึ่งปีนี้แม้จะมีการเปิดประมูลให้บริษัทเอกชนเข้ามาบริหารจัดการ แต่ก็มีผู้ค้าบางกลุ่มไปร้องเรียนเพื่อให้ตรวจสอบ เพราะได้รับผลกระทบจากค่าเช่าแผงค้า แต่คณะกรรมการบริหารวัดธาตุพนมก็ยืนยันถึงความโปร่งใสทุกขั้นตอน
เงินที่เขาสนับสนุนมาวัดพระธาตุพนมก็คือ 7.5 ล้าน ปีนี้คณะกรรมการก็เลยมันสูงเกินไปมันก็จะปรับราคาลดลงมาเพื่ออะไร เพื่อรองรับให้พ่อค้าแม่ค้านี่ไม่ให้ผลกระทบ ก็ลดลงมา6.5 ล้าน
ไม่ต้องบีบเพิ่มค่าเช่าพ่อค้าแม่
พ่อค้าแม่ค้า
งานนมัสการองค์พระธาตุพนมปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 มกราคมถึง 3 กุมภาพันธ์ เป็นงานประเพณีบุญเดือน 3 ของทุกปี จะมีประชาชนทั้งชาวไทยและชาวลาว เดินทางมาทำบุญสักการะขอพร รวมถึงการห่มผ้าพระธาตุพนม ซึ่งพุทธศาสนิกชนเชื่อว่าเป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ และควรมาสักครั้งหนึ่งในชีวิต ยุทธนาอินทศรไทย PBS รายงาน